ธัมโมพารวย ธัมโมพารวย สังโฆพารวย รวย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 สาธุสาธุ สาธุ รวยรวยรวย
ฮัลโหลจ้า
กับพารวยกาโนกับพารวย
จ้าจ้า
กับพารวยข้าวกับพารวย
ต่อยางกับต่อยูคาอยู่สวนหม่องเก่าแม่นบ่
อานวกับเอาไปตาตีกับพารวย
จ้า
อ่าโอ้นนั่นนกับพารวย
เดี๋ยวบอกเพิ่นให้เด้อ จ้า สวัสดีค่ะ
กับพารวยฮะ
พ่อ พ่อใหญ่ฮีโน่โทรมา
โทรมายังเลยนี่
โทรให้เจ้าไปดันต่อยางกับต่อยูคาอยู่สวนหม่องเก่าน่ะเจ้าไปทันเห็นแล้วหรือยัง
บัว
เอาคือบ่ไป
ข้าน
ข้านจังใดค่ะเราสิเอาเงินใส่ใส่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเจ้าไปเอาเงินมาจำเรามาแล้วบ่แม่นบ่
ห่วยเอามาแล้วก็โอนขึ้นให้แล้วนี่ล่ะ สาเงินห้าพัน
ห้าพันพุ่นเด้
เออก็ห้าพันนั่นละ
เอาไว้ซื้ออยู่ซื้อกินใส่หนี้ใส่สินจะเงินทุนข่อยอีกเอาไปใส่หนี้นานาข่อยยืมมาเรียนแหม
จำปี พาเอื้อยไปซื้อของอยู่ศูนย์หุ่นมาพันดวงแหน่ปะ
จะไปซื้อหยังล่ะ
สิไปซื้อละฟ้า
อืม
ยาสีฟันแอตตาแซน สบู่สมุนไพรชิ่งหลิง
เดี๋ยวข่อยพาไปบ่ยากเลย
อืม
แต่ว่า มาเบิ่งนี่ซอยข่อยแหน่
เป็นหยังอ่ะ
นี่เด้ มุบมิบมุบมิบอยู่
เอ้า
บอกให้ไปไถนาก็บ่ไปเพราะยายฮีโน่โทรมานำแล้ว
อืม
ซ้ำบ่นำเอาเงินมาจำคืนเราอีกแหม
โอ้คือถอนเงินมาจำพุ่นน่ะ
ห้าพันพู้นนะ
ปอดมา
พี่อุ้ม
พารวย
บอกแต่เสียดายแท้บัดนี้
เบิ่งดู
ฮ่าฮ่า
พ่อใหญ่ดิด
เฮ้ย
เจ้าเฮ็ดอีหยังเดี๋ยวนี้
ว่า ท่องคาถาแล้ว
อืม คาถาอีหยัง
ว่า ต่อไปนี่แล้วสัว กูสิบ่เฮ็ดหยัง รถไถกูก็สิบ่ไปไถกูสิบ่รับงาน กูสิท่องคาถา กูสิขยัน กูสิมัน ท่องคาถาสู้เศร้าสู้แรง คิดพ่อยำไดกูก็สิท่อง
คาถาหยัง
คาถาพารวย
เฮ้ย
คาถาพารวย
คาถาผ้ารวย
เออ
ข่อยกันที่ห้องคือกัน
อืม
พุทโธไฟแนน ธัมโมไฟแนน สังโฆไฟแนน
เอา มึงว่าอีหยังอีกบัดนี้
คาถาคือกัน
คาถาอีหยัง
คาถายึดรถ
ว้าย คาถายึดรถ
แมน
วะ ว่าไปเฮ็ดงานเนาะ
เขาก็จะมายึดเอาเบิดนี่ล่ะ
อืม นางทองซื่อๆบ่เฮ็ดเวียกสิได้ติเงิน โอ้
เอา
ไปก่อนดอก โอ้
มันคือสิว่าคิว